ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมหลานสาวกับน้องชายครับ ซึ่งเป็นโรค เขาเป็นมะเร็งตับครับท่านผู้ชม เพิ่งได้ออกมาจาก ICU เมื่อ 3 วันที่แล้วครับ ตอนนี้หลานสาวเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับ ก็มา <coughs> ช่วยดูแลคุณพ่อ พร้อมกับไลฟ์สด วันนี้ตั้งใจจะไลฟ์สดครับ ได้บอกบุญแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังครับ นี่คือสภาพอาการ ตอนนี้ท้องเป็นยังไง ดูท้องคุณพ่อสิ ท้อง ดูสิครับลูก โอ้ คุณพ่อท้องครับ ดูอาการเจ็บ ท่านผู้ชมครับ สาวน้อยดูแลพ่อ วันนี้กลับมาจากโรงเรียนก็เนื่องจากโรงเรียนมีภารกิจนะครับ มีงานเยอะ เขาบอกหลวงลุงไม่มีเวลาซ้อม ไม่มีเวลาทำอะไรเลย จะออกไปออนไลน์ จะออกไปเล่นเปิดหมวกก็เป็นห่วงคุณพ่อ เป็นห่วงคุณพ่อท่านผู้ชม น่าสงสารอยู่เหมือนกัน หลานสาวตัวคนเดียว คุณแม่ออกไปขายของแบ่งกันทำหน้าที่ คุณพ่อก็ร้องโอดโอยเจ็บปวดอยู่ครับนั่น <laughs> ครับ น่าสงสารครับท่านผู้ชม หลวงพ่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนน้องชายครับ ซึ่งเป็นพ่อของน้ำเมย พิณกตัญญู ดูอาการก็น่าสงสารอยู่